นั่นกิจกรรมที่โรงเรียนชุมชนบ้านเขากลมทำนะครับขับเคลื่อนมาเนี่ย เราก็ลองผิดลองถูกมานะครับ ไม่ได้ทำครั้งเดียวแล้วก็เป๊ะเลยนะไม่ได้ว่าโรงเรียนชุมชนบ้านเขากลมคุณครูออกแบบแผนการสอนแต่ครูไว้ step ที่นี่จะใช้แผนการสอนห้าขั้นตอนบนชั่วโมงนี้ได้ถึงขั้นที่สามอ๋ออันนี้เราก็รู้ปัญหาว่าครั้งที่หนึ่งเกิดจากอะไรครั้งที่สองออกใหม่ออกแบบใหม่ลด จุดประสงค์การเรียนรู้ให้ลดลงลดตัวอะไรตัวให้มันลดลงนะครับขั้นตอนกระชับขึ้น งานนักเรียนก็น้อยลง ก็ลดลงเรื่อยๆจนทดลองเสร็จมานั่งคุยกันมานั่งคุย ทีนี้จะมีกลุ่มเล็กๆผมจะทำเตรียมสถานที่ให้ครูคุยว่า หลังจากสอนแล้วเกิดอะไร มีปัญหาตรงไหน สอนไม่ทันยังไง เด็กไม่สนใจหรือเด็กไม่เข้าใจในเรื่องอะไร เอาถ้าเราอยู่ในห้องเรียนเอาสมชายเอาสมศรี ก็มาเป็นกันเองมันจะถูกแต่ก็อาจจะมีบรรยากาศที่ความตื่นเต้นก็ได้ เด็กอาจจะตื่นเต้นครูแปลกหน้า แต่ก็ข้อดีก็คือทำให้เขาสนใจมากขึ้นไปมาในห้องเรียนเขาทำอะไรนะครับไปลองดูจะทำครั้งเดียว แต่ผมว่าถ้าปัญหาแก้ได้อาจจะ
ว่าในความกังวลเราจะได้เราจะได้เห็นภาพแล้วก็เราได้เป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าลองฝึกแบบนี้ที่โรงเรียนเดี๋ยวเพื่อนก็จะมาช่วยเราแบบนี้แหละนะคะ
ค่อยมาเฉลยหลังจากที่ทำใบงานทำกิจกรรมนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนลองจำแนกตามความเข้าใจของเขาตามตามเขาเรียกว่าความที่เขารู้ก่อนการเอ่อฟังจากการตอบคำถามนักเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ ดนตรีนะคะ วันนี้จะสอนเกี่ยวกับเรื่องประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะคะสองนะคะจำแนกหมวดหมู่ประเภทของเครื่องดนตรีไทยได้นะคะเอ่อเล่นอย่างไรหรือว่านักเรียนเคยเล่นเป็นไหมเคยรู้จักไหมอย่างเงี้ยค่ะคือตั้งคำถามกับเขาเป็นเป็นการกระตุ้นนะคะเสริมใครตอบได้ก็คือจะมีการเสริมแรงเป็นคะแนนอย่างเงี้ยค่ะให้
เด็กเนี่ยจะวาดรูปไม่ค่อยสวย
แล้วก็
คือวาดแล้วก็ช้าเสียเวลาครูก็เลย
สี่นะคะก็คือเป็นผู้มีความมุ่งมั่นในการทำงานเป็นคุณลักษณะประสงค์นะคะในใน
ปรับปรับปรับใหม่ก็คือให้เป็นสติ๊กเกอร์ แต่ว่าเขาต้องเขียนคำศัพท์เอง
ข้อนี้นะคะในในหน่วยนี้ในชั่วโมง
คือต้องเขียนเองแต่ภาพอะครูช่วยนิดนึงนะคะ
ส่วนในด้านของกิจกรรมนะคะ
ในตรงนี้เดี๋ยวเผื่อเห็นแล้วว่าทำไมคุณครูต้องให้แบบนี้คือเราดีไซน์แผนมาแล้ว
เริ่มแรกเลยเนี่ยก็คือจะเปิดสิ่งเร้าก่อนนะคะให้นักเรียนได้ชม
แต่จากครั้งที่แล้วโดนคอมเมนต์มาเราก็มาปรับ เรียนทุกคนเลยนะคะแต่สังเกตได้เลยนะ
ความคิดก็คือแยกประเภทเครื่องดนตรี
เดี๋ยวว่าเด็ก
มาทั้งสี่ประเภทโดยคุณครูจะทำ
แต่ละคนนี้จะไม่ได้นั่งอยู่นิ่งๆ ทุกคนต้องมีงานอยู่
กระดาษนะคะ ให้นักเรียนเลือกติดแล้วก็เขียนชื่อเครื่องดนตรีพร้อมกับระบุประเภท
นะคะ แล้วก็การใช้เทคโนโลยีก็คือครูก็จะมีสื่อที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีให้เด็กได้ใช้ด้วย
นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนได้ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน
นะคะ ที่ให้มาแผ่นแรกเนี่ยจะเป็นแบบนิเทศต่างๆ ที่ว่าเดี๋ยวเข้าไปดูเนี่ยค่ะ ก็อยากรบกวนให้ refresh ให้หน่อยนะคะ ว่าที่สอนไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ฮาเฮไหมคะฮาเฮไหมคะอ่านะคะฮาเฮอ่าเจ็ด
อ่าวันนี้นะคะคุณครูมีคนที่ได้กลุ่มที่หนึ่งเราจะได้กี่กี่อันสี่กลุ่มคนต่อคนที่สองจะได้กี่อันสามอัน เดี๋ยวนะคะ คุณครูจะเปิดแล้วพูดแล้วนะคะ กลุ่มไหนได้ต้องยกมือนะอ่า อ่าไม่อ่านะเชื่อฟังคุณครูไหมคะ เด็กๆดื้อไหมคะ อ่าไม่ดื้อเมื่อกี้กลุ่มไหนยกมือก่อน กลุ่มไหน
น้องเมย่ากลุ่มอะไรคะ
กลุ่มแล้วไม่ยากแล้วอะไรกลุ่มอะไรคะ เออกลุ่มอะไรเออกลุ่มนกฮูกไปจำกลุ่มเพื่อนนะคะอะกลุ่มนกฮูกเออ ไม่ได้เลยแหละอะสามอันนะอยู่มีปู่มีย่าพี่น้องนะอามาอยู่รวมกัน เอาคนละกลุ่มกันเลย ใช่ไหมคะ อ่าใช่อะเอาต่อไป เอามือจับหู มาแล้วนะ มาแล้วนะหนึ่งสองสามอ่ากลุ่มไหนคนไหนยกมือขึ้นก่อน
ไปต่อภาพ อะกลุ่ม C เอาหยิบหยิบเร็วเอาออกไป ไปติด
ว่าเด็กนั้นเงียบผิดปกติ
เอาหยิบไป
เด็กมันเงียบผิดปกติ
แบ่งกันแบ่งกันเอาเพื่อนหยิบดูดิมันอยู่ในมันอยู่ใน
มันไม่สาย
มันอยู่ในกลุ่มไหนที่คุณครูให้ทำดู
สนใจหมากเพลงใจนี่เด็กมัน
ฉาบ กลองยาว
ครูติดรูปทรงต่างๆเอาไว้นะเริ่มจาก circle triangle oval square rectangle แล้วก็ star shape ดูให้ตรงช่องเอาไปเลย ให้ไปอีก 100 บาท ตอนนี้กลุ่มหนึ่งมี 300มือเรีย ถูกไหมอ้าว อันนี้กลุ่มที่สองรูปไข่ ไข่เป็นรูปวงรี
ค่ะ อะทีนี้ครูนับนะคะ พอครูนับหนึ่งลูกเปลี่ยน จากตัว L มาอยู่อีกด้านหนึ่งแล้วนกบินมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งโอเคไหมเร็วขึ้นเรื่อยๆแต่เราไปช้าๆก่อนนะลูกนะน้องปสองไปช้าๆก่อนเนาะโอเคพอไหมคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูก็ช่วยฝึกทำด้วยพร้อมไหมคะลูกไปช้าๆก่อน พร้อมนะ ทุกคนนับหนึ่งเปลี่ยนเลยนะค่ะเปลี่ยนแล้วลูกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว จะไปช้าๆนะไปช้าๆสองเปลี่ยนแล้วลูกโอ้สุดยอดค่ะ นกไม่มีปีกหักทุกคนเลยเก่งมากเลยนะคะสามเจ็ดแปดเริ่มเร็วแล้วใช่ไหมเก้าสิบโอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะอ่ะ
แต่ตอนคิดไม่โกรธกันเปิดใจ แต่ว่าที่นี่จะการวิธีการ reflect คือไม่ได้บอกว่า ครูพูดชัดครูพูดไม่ชัดครูสำเนียงภาษาอังกฤษไม่ดีอันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ประเด็นในการ reflect